กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ้ายายบีพาเลาะ LIFESTYLE วันนี้พาพี่น้องเลาะป่าเลาะเขาจ้ายายบีมาพ้อต้นผักกาดสนิมพี่น้องนี่เห็นบ่ผักกาดสนิมจ้านี่ เขาว่ามันขมนะทุกคน นี่เห็นบ่ยายบีก็สิรู้ที่หลายปีเราเห็นเราบ่เคยลงมามันติดอั่นติดลำธารทุกคนเนี่ยสิลองไปซิมเบิ่งจ้าผักกาดสนิมทุกคนนี่จ้าเอาไว้มันเกิดอีกนะบ่ได้บ่ได้เก็บไปหมดนะทุกคนเอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วจ้านี่นี่จ้าผักกาดสนิมทุกคนทุกคนยายวีมาพ้ออีกธงหนึ่งจ้าผักกาดสนิมนี่เห็นบ่มันบ่ทันได้ใหญ่ทุกคน มันทันได้ใหญ่จ้านี่มาพ้ออีกหม่องหนึงนี่จ้านี่ก็แม่นจ้าผักกาดสนิมทุกคนนี่แม่นหมดเลยทุกคนยายวีพอแล้วทุกคน เก็บไปแค่พอกินจ้านี่ก็แม่นทุกคนนี่เดี๋ยวมันจะเป็นช่อดอกออกมาทุกคน นี่เห็นไหมผักกาดสนิมนี่ก็ใช่นะทุกคนนี่เห็นไหมแม่นหมดเลยจ้าผักกาดสนิมทุกคนเพียเต็มเลยงามๆแต่จักหน่อยเพิ่นมาไถใหม่นะทุกคนจักหน่อยเพิ่นมาไถพี่ก็บ่ได้เก็บแล้วตอนนี้มันจะเป็นเพิ่นจะไถอันยาวไปจังซี้ทุกคนยาวไปตามถนนเสียไถเพิ่นสิปลูกดอกไม้ประมาณนั้นทุกคนเพียเต็มเลยแหมเต็มเลยเพียพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพียแม่นหมดแม่นหมดจ้าทุกคนนี่ผักกาดสนิมหมดจ้าทุกคน เต็มเลยจ้าอืมผักบุ้งฝรั่งจ้านี่เห็นบ่เพียต้นสูงแล้วทุกคนล้ำบักใหญ่เลยจ้ะพี่ล้ำทอแขนออกอากาศหน่อยเลยจ้ะนี่เห็นบ่ดอกพี่มีคนหักนะทุกคนอู้ยอดอ่อนก็ยังมีอยู่นะทุกคนว่าคิดว่ามันแก่หมดแล้วไหมคิดว่ามันแก่หมดแล้วนะทุกคนดูมีคนมาหักอยู่จ้ะเห็นบ่ล้ำบักใหญ่ยักษ์จ้ะพี่เห็นบ่เพียลำธารพี่น้องอยู่ลำธารมีเป็ดพร้อมมีเป็ดมาวางไข่หรือเปล่าทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นเป็ดไหมนี่มีเป็ดด้วยค่ะทุกคนเป็ดมาเล่นน้ำฝนตกแห้งคักแห้งเนี่ยพี่น้องเอ้ยเลาะ LIFESTYLE วันนี้พาพี่น้องมาเก็บผักเก็บหญ้าจ้ะพี่นี่ทุกคนผักอันนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์อยู่เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะวีจะขึ้นให้จ้ะนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ งามมากจ้ะ ลวกลงคือหมักถั่วเละจ้ะผักอันเนี้ย ลวกแล้วมันจะคือหมักถั่วเละมากเลยจ้ะนี่เห็นบ่ เต็มเลยนี่ก็แม่นจ้ะ นี่ก็แม่นงามมากเลย ไปลวกกินกับป่นพี่น้อง ลวกกินได้นะทุกคนนะ เก็บไปกินจ้ะพี่น้อง งามมากเลยทุกคน ยายหวีเห็นมีขายอยู่ในร้านตุรกีทุกคนร้านผักร้านขายผักนะ มีเสียงเพลงขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอันเป็นวันหยุดค่ะทุกคน อีจ้า ทุกคนผักได้มาเขาก็สิมาล้างแช่อันเบกกิ้งโซดาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้มองโบนจ้ะอันนี้ ผักกาดสนิมทุกคนมันทันได้ออกดอกทุกคนนี่ สิทันได้สิได้ทันเก็บออกดอกบ่บุล่ะเพราะว่าเพิ่นสิตัดทุกคน เมืองเพิ่นมักมาตัดจ้ะทุกคนอันนี้ก็ตำลึงหวานนะทุกคน พี่พี่เก็บกินทุกปีจ้ะนี่ มามาจ้า แช่น้ำเกลือไว้ก็เนาะแช่น้ำเกลือ ทุกคนมาจ้าเรียบร้อยยายหวีซุปหน่อไม้ น้ำยานางผงกับยาเอ็นยืดจ้าทุกคน แล้วก็มีปลาแห้งทุกคน ปลาแห้งแล้วก็นี่จ้าผักเขาล่ะ สะระแหน่ที่เก็บมาพร้อมจ้าแล้วก็มาซิมผักอันนี้ทุกคน อันนี้มองโบ มอเวลอะไรสักอย่างนะทุกคนถ้ายายหวีเอ่ยชื่อผิดก็ขออภัยจ้า มาจะซุปหน่อไม้ใส่ในงาพี่น้องหอมหอมในผักงากับขัวใส่ในอันไมโครเวฟเลยจ้า มาชิมผักอันนี้ก่อน อืม มันเป็นแล้วๆแล้วทุกคนก็หมักทุเรศนะ ยายหวีเห็นคนตุรกีเพิ่นอันนี้ สะระแหน่ที่เก็บมาคลิปก่อนพูดเลยจ้ะ ปลาแห้งพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย มาแซ่บมาซิมผักกาดอัน สนิมจ้าทุกคน ผักกาดสนิมจ้าทุกคน มันทันได้เป็นดอกทุกคนเดินเป็นดอกยังมีไปทายมาอีกจ้ะ อืม มันก็บ่ขมส่ำผักไผ่ดอกทุกคนผักกาดสนิมแซ่บจ้า ผักไผ่อืมขมคัก แต่เราก็กินเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันกินได้นะทุกคน ข้อยแซ่บซุปหน่อไม้พี่น้องเขาบ่อยากวางมือบ่ได้กินโดนแหม เลิกงานมา จ้ะ อืม เลิศจ้ะเลิศ ฮ้อนพี่น้องฮ้อนข้าว ผักกาดสนิมก็แซ่บเนาะทุกคน อืม เดี๋ยวพี่ขี่จักรยานไปเบิ่งก็กี่ได้อยู่จ้ะมื้อนี้ ว่าเพิ่นตัดไป สิไปเก็บผักไอ้นั่นมากินอีกจ้ะ ผักเอ่อ ฟีฟีเฟอร์เคสอะไรสักอย่างนะทุกคนยายหวีลืมชื่อมัน ไม่รู้จะตั้งชื่อผักอะไร อืมชิมตำลึงหวานเรา อืม อร่อยจ้ะ ตำลึงหวานก็อร่อยเพราะยายหวีเก็บกินทุกปีนะทุกคน อร่อย ตำลึงหวาน แค่นี้ก็เหลือแหล่เนาะทุกคนเนาะ แอปเปิลจ้า ทุกคนโอเคนะจ๊ะเนาะ ลุยขอตัวกินต่อจ้า มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายบีนำแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า